หวานไม่หยุดจริงๆสำหรับว่าที่คู่บ่าวสาวแห่งปีณเดชน์ คูกิมิยะ กับญาญ่า อุรัสยาที่ตอนนี้กำลังเตรียมงานแต่งงานพร้อมเสิร์ฟโมเมนต์หวานให้แฟนๆได้ฟินแบบไม่พักอย่างเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีคลิปที่ณเดชน์ถอดเสื้อและยกสาวญาญ่าขึ้นหลังก่อนออกกำลังกายโชว์ความแข็งแรงเล่นเอาคนอิจฉาความหวานไปตามๆกัน ล่าสุด สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณเดชน์ คูกิมิยะก็ออกมาเปิดใจถึงคลิปดังกล่าวว่าญาญ่า อุรัสยาตัวไม่หนักแต่ท่านี้ทำปวดหลังและปวดขามากเราดูจากในโซเชียลเน็ตเวิร์กเห็นหลายคู่รักเขาทำกันเราก็เลยอยากทำบ้างคลิปนี้ถ่ายแค่สองรอบปกติเราก็เล่นแบบนี้อยู่บ่อยๆชอบถ่ายคลิปเล่นกันสนุกสนานกันตลอดส่วนที่คนโสดบอกว่าอิจฉาณเดชน์ก็เผยว่าไม่ต้องอิจฉาหรอกครับผมเองพร้อมสละหลังเป็นที่นอนให้กับญาญ่าครับส่วนคนโสดว่างๆก็ซ้อมสควอตรอไปก่อนแต่บอกเลยว่าท่านี้ไม่มากปวดไปหมดทั้งหลังทั้งขาสำหรับประเด็นที่หมาก คิมบอกว่าอยากมีลูกพร้อมคู่เราและจะช่วยงานแต่งงานให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมีลูกณเดชน์ก็เผยว่าถ้าได้แบบนั้นจริงมันก็เป็นเรื่องดีเพราะเราจะได้มีลูกไล่เลี่ยกันแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้คุยกันจริงจัง และก็ยังไม่ได้ไปปรึกษาคุณหมอกับญาญ่าก็คุยกันไว้ว่าอยากมีลูกสักกี่คนดีบางวันก็คนเดียวบางวันก็สองคนบางวันก็สามคนแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะกี่คนดีก็น่าจะเตรียมการทุกอย่างไว้ปีหน้าเพราะตอนนี้ขอเอาในเรื่องของงานแต่งก่อนเพราะตอนนี้ก็ยังยังไม่พร้อมอะไรหลายอย่างสำหรับประเด็นที่หมากคิมบอกว่าอยากมีลูกพร้อมคู่เราและจะช่วยงานแต่งงานให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมีลูกณเดชน์ก็เผยว่าถ้าได้แบบนั้นจริงมันก็เป็นเรื่องดีเพราะเราจะได้มีลูกไล่เลี่ยกันแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้คุยกันจริงจัง และก็ยังไม่ได้ไปปรึกษาคุณหมอกับญาญ่าก็คุยกันไว้ว่าอยากมีลูกสักกี่คนดีบางวันก็คนเดียวบางวันก็สองคนบางวันก็สามคนแต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะกี่คนดีก็น่าจะเตรียมการทุกอย่างไว้ปีหน้าเพราะตอนนี้ขอเอาในเรื่องของงานแต่งก่อนเพราะตอนนี้ก็ยังยังไม่พร้อมอะไรหลายอย่าง